กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวแนะนำเทคนิคและไกด์การเล่นสำหรับโหมดซอมบี้โหมดใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาผมกับระดับ Nightmare ก็มาดูกว่าผมว่าวิธีการเล่นทำยังไงเนี่ยเราถึงจะสามารถผ่านโหมดซอมบี้ระดับ Nightmare ได้ว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างในแต่ละวันแต่ละ stage ก็มาดูกันเลย สำหรับคำแนะนำการเตรียมตัวอย่างแรกเลยผมสำหรับคนที่อยากจะลงในโหมดของ Nightmare ก็คือค่าพรสวรรค์เนี่ยอย่างน้อยๆเลเวลของตัวป้อมปืนของเราก็ควรที่จะเป็นเลเวล15 ขึ้นไปครับผมถึง 20 ก็จะยิ่งดีมากก็ควรอัพ damage ป้อมปืนเป็นอันดับแรก อันดับที่ 2 เครื่องมือช่างครับผมควรที่จะได้ประมาณสักเลเวล15 เพื่อให้เราเนี่ยจะปลดล็อกในส่วนของตัว passive ซ่อมป้อมเร็วขึ้นนะผมทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นฟูเลือดป้อมหรือว่าช่วยซ่อมป้อมต่างๆ เพราะว่าในโหมด Nightmare เนี่ยซอมบี้มันจะตีป้อมแรงมากครับผมแป๊บเดียวเนี่ยเลือดแทบจะหายหมดเร็วมากก็ต้องซ่อมป้อมเร็วตามมา เร็วถัดมาที่แนะนำครับผมก็คืออัปเกรดในส่วนของพวกอาวุธ damage อาวุธต่างๆ แล้วก็ตามมาด้วยในส่วนของเกราะ แล้วก็ความทนทานตามลำดับในส่วนของคำแนะนำในการอัพถัดมาในส่วนของการเลือกใช้งานในตัวปืนนะผมก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าปืนที่ควรแนะนำเอาไปอันดับแรกๆเลยเนี่ยก็เป็นปืน sniper ครับผมก็เป็นตัว DLQ33 ในส่วนของการปรับแต่งเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลยผมแน่นอนว่าปืน snipe เนี่ยหลักๆของเราก็คือเอาไว้ยิงแมงกะพรุนครับผมกับเอาไว้ยิงพวกตัวบอสเพราะ damage ของมันเนี่ยจะยิงทีนึงเนี่ยขึ้นหลัก 2-3 หมื่นได้เลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืน snipe ที่สำคัญมากในการเล่นโหมดซอมบี้ ถัดมากับปืนรองเสริมอีกหนึ่งกระบอกครับผมพี่ลิงก็แนะนำว่าเป็นปืนตระกูลสาย LMG เพราะว่าลูกกระสุนเยอะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใจที่เป็นตัวแนะนำที่สุด ก็แนะนำว่าเป็นตัว PKM ครับผมเพราะ PKM เนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถใส่ magazine เพิ่มได้อีก 100 ลูกเป็น 200 ลูกด้วยกันนะผมทำให้เวลายิงซอมบี้เนี่ยบอกเลยว่ายิงโคตรมันนะผมในส่วนของการปรับแต่งตัว PKM ก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะก็เป็นปืนหลักที่แนะนำว่าในเรื่องของการอัปเกรดในการใช้เล่นด่าน และก็ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับสิ่งที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาในโหมดซอมบี้ในคราวนี้ผมก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตู้อัปเกรดอาวุธเข้ามาซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตู้อัปเกรดอาวุธตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทำการอัปเกรดกับตัวปืนไปจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพความสามารถของ damage ของตัวปืนให้สูงขึ้น เรียกได้ว่าการที่จะผ่านโหมดซอมบี้ระดับ Nightmare ให้ได้เนี่ยการอัปเกรดของตัวอาวุธเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสุดๆไปเลยผมที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถแบกผ่านไปได้นะในช่วงของวันแรกๆ แล้วก็วันสุดท้ายๆนั่นก็เพราะว่า damage ของตัวอาวุธระหว่างการอัปเกรดกับไม่อัปเกรดเนี่ยคือมันจะเห็นผลมากๆเลยผมยิ่งอัปเกรดขั้นสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นผลมากขึ้นเท่านั้นแต่ต้องมีข้อระวังก็คือปืนไหนที่เราทำการอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่กระบอกนั้นนะผมพอเราไปเก็บตามพื้นกระบอกใหม่หรือว่าซื้อกระบอกใหม่มาเนี่ยการอัปเกรดของเราเนี่ยก็จะหายไปนะเพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ปืนเดิมอย่าเปลี่ยนปืนบ่อยถัดมากับอีกหนึ่งอุปสรรคในการเล่นครับผมในช่วงของวันที่ 4 วันที่ 5 ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะสุ่มในส่วนของพายุ Energy Storm ครับผมซึ่งเจ้า Energy พายุตัวนี้เนี่ย เมื่อปรากฏขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ตัวป้อมปืนของเราเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เป็นการชั่วคราวครับผมอันนี้เนี่ยจะเปิดจังหวะให้ซอมบี้เนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วก็ตีป้อมเราแตกได้ในเวลาอันสั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามสังเกตด้วยว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนเนี่ยที่ป้อมเนี่ยมันขึ้นสัญลักษณ์ให้เราทำการซ่อมแซมเนี่ยก็รีบไปตีป้อมเพื่อให้ทำการซ่อมแซมแล้วก็ทำให้ป้อมเนี่ยสามารถกลับมายิงได้ตามปกติให้เร็วที่สุดนะ และถัดมากับการอัปเดตภารกิจในช่วงกลางวันภารกิจใหม่ครับผมพี่ลิงจะเรียกว่าภารกิจที่เป็นหัวตัวเซเวรัสแล้วกันนะ โดยภารกิจตัวนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีตัวหมาเนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้วก็จะมีวงไฟขึ้นมาครับผมโดยเป้าหมายหลักของการทำภารกิจตัวนี้ก็คือทำการฆ่าซอมบี้ในบริเวณที่เป็นวงไฟ ต้องย้ำก่อนว่าต้องฆ่าซอมบี้ในบริเวณที่เป็นวงไฟเท่านั้นนะผมพอซอมบี้เนี่ยเดินมาบริเวณตรงวงไฟปุ๊บเนี่ยก็ให้ไฟเผาซอมบี้ตายให้ครบจำนวนที่กำหนดไว้ก็คือ10ตัวก็จะผ่านภารกิจตัวนี้ได้ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าทำยังไงถึงจะผ่านภารกิจนี้ผมและหลักของเราก็คือพยายามเก็บป้อมปืนอย่ายิงซอมบี้เพราะบางคนป้อมปืนแรงเนี่ยซอมบี้มันตายก่อนมาถึงวงไฟผมก็เลยค่อนข้างที่จะ mission fail กันค่อนข้างเยอะก็เป็นเทคนิคในการเล่นในส่วนของภารกิจอันใหม่อันนี้นะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของแนวทางการอัปเกรดของตัวป้อมปืนให้ลงโหมด Nightmare แบบสบายๆผมป้อมแรกที่ควรสร้างเนี่ยควรจะมาเป็นสาย grenade แล้วก็ขึ้นมาเป็นสาย missile ข้อดีของสาย missile ก็คือมันโจมตีไกลโจมตี AOE และ damage ดีทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มเงินในช่วงต้นดีมากครับผมเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากโหมด Nightmare เนี่ยเงินต้องเอาไว้อัปเกรดป้อมปืนเอาไว้อัปเกรดปืนแล้วก็เอาไว้ซื้อของต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะมีป้อมนี้เป็นป้อมแรกเอาไว้ฟาร์มเงินในช่วงวันที่1วันที่2วันที่3เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถัดมาป้อม2ป้อม3ป้อม4อันนี้อยู่ที่สถานการณ์เลยผมว่าในตอนนั้นเนี่ยทีมของเราเป็นยังไงแต่เกิดว่าให้แนะนำถ้าเป็นไปได้ควรจะขึ้นเป็น cannon เลยผมยิ่งขึ้นเป็น cannon ที่เป็น class tier 4สีทองได้เวลาเล่นตานั้นเนี่ยก็จะยิ่งสบายมากขึ้นแต่เกิดว่าใครที่ดูว่าเราเนี่ย damage up มาในค่าพรสวรรค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็แนะนำว่าอย่างน้อยๆก็ควรจะมีป้อมที่เป็นพวกไฟ grenade มาด้วยอย่างน้อย 1-2 ป้อมเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถโซโลมอนแล้วก็ช่วยในการฆ่ามอนได้ง่ายขึ้นนะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ถึงเวลามาแนะนำไกด์ในการเล่นแต่ละวันในโหมด Nightmare กันดีกว่าผมก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าการเล่นในโหมด Nightmare แต่ละรอบถ้าเกิดว่าใจเล่นให้ผ่านเนี่ยใช้เวลารอบนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีด้วยกันนะผมก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นพี่ลิงแนะนำว่าควรจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยผมไม่ควรที่จะเล่นแบบโซโล่นะเพราะบางทีเนี่ยเราไปเจอสุ่ม squad ที่เขาเล่นไม่เป็นมาเนี่ยบอกเลยว่าตัวแตกแน่นอนนะเพราะว่าโหมด Nightmare เนี่ยมันยากสมชื่อเลยนะโดยสับเช้าวันแรกครับผมพี่ลิงก็แนะนำว่าทุกคนเนี่ยกระจายกันขึ้นฮอแล้วก็ขับรถไปฟาร์มตามที่ต่างๆของแผนที่ในโหมดของ Blackout ยิ่งเป็นวันแรกๆเนี่ยพยายามฟาร์มในส่วนของเศษชิ้นส่วนการอัพป้อมปืนให้ได้มากยิ่งอัพมากเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งเล่นในช่วงของวันแรกๆสบายผมเพราะว่าแรกๆเนี่ยพี่ลิงบอกเลยว่าน่าจะค่อนข้างเป็นปัญหาเลยนะสำหรับคนที่มีแต้มพรสวรรค์ค่อนข้างเลเวลต่ำนะผมเพราะว่าวันแรกๆเนี่ยก็แทบจะแพ้ได้เลยนะถ้าเกิดว่าในส่วนของป้อมปืนของเราเนี่ยไม่อัพขึ้นเลเวลสูงๆในส่วนของรายละเอียดแล้วก็จุดฟาร์มอันนี้เดี๋ยวพี่ลิงอาจจะมีการทำคลิปแยกให้กันนะว่าจุดไหนบ้างที่ฟาร์มค่อนข้างดีในแผนที่ใหม่ในโหมด Blackout ตัวนี้นะ และในช่วงกลางคืนของวันที่1ครับผมวันแรกเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าพยายามประหยัดกระสุนไว้หน่อยดีกว่าผมพยายามใช้ประแจในการตีซอมบี้นะเพราะว่าในวันแรกเนี่ยจะประแจของเราเนี่ยยังพอจะตีพวกซอมบี้เข้าได้อยู่ครับผมก็ใช้ประแจไปก่อนเพื่อประหยัดในส่วนของทรัพยากรกระสุนแล้วก็ได้เงินค่อนข้างเร็วด้วยนะแต่ในวันแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าศัตรูเนี่ยจะมาค่อนข้างเยอะมากๆถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถอัปเกรดป้อมปืนได้ที่เป็นป้อมปืนแรกเนี่ยเป็น tier 2เมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะค่อนข้างหัวหมุนเล็กน้อยนะเพราะซอมบี้เนี่ยมันจะมาทุกทิศทางเลยผมมันจะต่างจากในการเล่นโหมดปกติก็คือถ้าโหมดปกติเนี่ยกลางคืนมันจะมาด้านเดียวใช่ไหมแต่ว่าในโหมดของ Nightmare กลางคืนเนี่ยมันจะมา2ด้านเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามแบ่งในส่วนของคนเนี่ยกัน2ด้านพร้อมกันนะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยผมพวกขวดน้ำยาต่างๆอย่างเช่นขวด buff reload หรือว่าขวดวิ่งเร็วเนี่ยอันนี้เรียกได้ว่าสำคัญมากเลยผมก็พยายามกินเรื่อยๆเมื่อเราเนี่ยมีเงินเหลือๆนะ เข้าสู่ช่วงเช้าวันที่2ก็แนะนำว่าพยายามกระจายกันขึ้นฮอแล้วก็ขับรถไปเก็บในส่วนของตัว AirDrop ยิ่งเก็บ AirDrop เยอะเท่าไหร่ทีมก็จะยิ่งเล่นง่ายขึ้นเท่านั้นนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเช้าวันที่2พยายามเน้นเก็บ AirDrop แล้วก็เดินฟาร์มในส่วนของอุปกรณ์อัปเกรดป้อมปืนให้ได้มากที่สุดนะผมก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดก็ยิ่งเล่นสบายในช่วงวันที่2นะ และเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางคืนของคืนที่2อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปืนไหนที่เรายังไม่ทำการอัปเกรดมาเนี่ยบอกเลยว่าจะเริ่มยิงพวกซอมบี้ไม่เข้าแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในคืนที่2นี้อย่างน้อยๆเราควรที่จะเริ่มทำการอัปเกรดป้อมปืนเนี่ยให้ได้อย่างน้อยเลเวล1ถึงเลเวล2ด้วยกันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดและสำหรับคนที่เล่นเป็นสายปืนนะผมในวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเราควรที่จะเริ่มต้องอัปเกรดปืนของเราได้แล้วอย่างน้อยๆให้เป็นเลเวล1ถึงเลเวล2เช่นกันนะผมถึงจะสามารถยิงซอมบี้เข้าเพราะถ้าเกิดการอัปเกรดมาเนี่ย damage ต่างกันมากเลยผมไม่อัปเกรด damage จะอยู่ที่ประมาณ 30-40 แต่พออัปเกรดมาเนี่ย damage จะเพิ่มเป็นประมาณ120เลเวล1แล้วก็เลเวล2เนี่ยก็จะเพิ่มประมาณ240 กว่าๆเลยนะก็เรียกว่ายิ่งอัปเกรดสูง damage ต่อทำต่อซอมบี้ก็ยิ่งสูงตามโดยสำหรับข้อระวังในคืนที่2นี้ผมจะเริ่มมีตัวซอมบี้แมงกะพรุนเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วผมอันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าซอมบี้แมงกะพรุนเกิดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีส้มๆปรากฏขึ้นมาตรงแผนที่นะก็พยายามฆ่าให้ได้เป็นอันดับแรกนะเพราะว่าเจ้าซอมบี้แมงกะพรุนพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเกราะให้ซอมบี้ปกติทำให้เราเนี่ยแทบจะยิงไม่เข้าเลยนะก็เรียกได้ว่าพยายามฆ่าเป็นตัวแรกเลยเมื่อเจอเห็น และถัดมากับเช้าวันที่3ในวันที่3นี้ผมในช่วงของตอนเช้าเนี่ยจะเริ่มมี mission ให้เราเนี่ยเริ่มทำเพื่อเก็บในส่วนของ quest ต่างๆได้แล้วผมถ้าเกิดว่าเราสามารถทำภารกิจสำเร็จเราก็จะรับในส่วนของตัวอุปกรณ์อัปเกรดป้อมปืนเป็นจำนวนมหาศาลก็พยายามทำให้ได้ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรมากับเพื่อนนะผมโดยเฉพาะการขับฮอเนี่ยก็ขับมา2ฮอเลยก็ได้นะจะได้ไปเร็วหน่อยพอทำการภารกิจตอนเช้าเสร็จก็กระจายกันเก็บในส่วนของ AirDrop แล้วก็เดินฟาร์มตามปกติจนหมดเวลาช่วงเช้าโดยสำหรับ trick แนะนำเพิ่มเติมก่อนขึ้นวันที่3เนี่ยเราควรที่จะซื้อในส่วนของปืน sniper DLQ33 มาติดตัวด้วยนะเพราะว่าปืน sniper เนี่ยมันเอาไว้ทำ quest พวกยิงบอสกับยิงคริสตัลเนี่ยแป๊บๆเดียวเนี่ยก็แตกเร็วมากๆเลยผมก็แนะนำว่าให้ซื้อตัวมาด้วยในวันที่3เพราะสังเกตดีๆในโหมดของ Nightmare เนี่ยใน quest ประจำวันกับเลือดบอสเนี่ยมันจะเพิ่ม HP มากขึ้นนะผมถ้าเกิดว่าใช้ปืนปกติเนี่ยบอกเลยว่ากระสุนพันนัดเนี่ยอย่างที่พี่ลิงยิงอย่างยังไงก็ไม่พอผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามซื้อ sniper มาเลยดีกว่าที่อยู่ใน loadout ราคา 2,500 นะ หรือเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางคืนของคืนที่ 3 ในช่วงนี้ป้อมปืนของเราควรที่จะเริ่มขึ้นอย่างน้อยๆ tier 3 ให้ได้แล้วผมน้อยป้อมถึง 2 ป้อมไม่งั้นเนี่ยอาจจะพังได้ครับผมเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันจะเลือดเยอะโคตรและตีแรงโคตรๆรวมถึงปืนที่เราใช้ผมก็ควรจะอัปเกรดอย่างน้อยๆเป็นเลเวล2ถึงเลเวล3เช่นกัน 1 กระบอก ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านคืนที่ 3 ไปได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ปืนสาย LMG ผมหรือว่า AR หรือว่า SMG เนี่ยเราสามารถซื้อกระสุนได้ในส่วนของตัว shop นะก็ไม่ต้องกลัวเรื่องกระสุนหมดเนาะ โดยในสิ่งที่ต้องระวังในคืนที่ 3 นี้ผมนอกจากตัวแมงกะพรุนเนี่ยที่มันจะผุดมาไม่หยุดแล้วเนี่ยสิ่งที่จะมาก็คือในส่วนของตัวบอสนะผมบอสที่เป็นตัว gunner จะเริ่มมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาเยอะเท่าไหร่มาประมาณสัก 3-4 ตัวด้วยกันในจุดนี้เนี่ยเราควรที่จะเริ่มต้องซื้อปืน sniper DLQ03 มายิงหัวบอสได้แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ปืนปกติยิงเนี่ยก็อาจจะยิงไม่ค่อยเข้าครับผมก็ใช้ DL เปล่าๆที่ยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ผมเก็บตังค์เอาไว้อัปเกรดในช่วงประมาณวันที่ 4 วันที่ 5สำหรับตัว DL นะหรืออีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ตัว PKM เนี่ยอัปเกรดมาขึ้นประมาณเลเวล3เลเวล4ได้นี่อันนี้ก็ใช้แทน DL ได้เหมือนกันนะผมเพราะ damage แรงพอที่จะสามารถฆ่าบอสได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเน้นยิงหัวรัวๆโดยคืนที่ 3 นี้จะเป็นคืนเรียกได้ว่าคืนวัดใจเลยผมถ้าเกิดว่าตี้ไหนไม่แข็งเนี่ยก็จะแตกพ่ายกันไปนะแต่เกิดว่าตี้ไหนแข็งพอก็จะไปได้ลุยต่อในวันที่ 4 แล้วก็วันที่ 5 นะโดยอย่างน้อยในทีมเนี่ยก็ควรจะมีสักหนึ่งคนนะผมที่เล่นสายประแจมาซ่อมป้อมซ่อมฐานให้ด้วยนะเพราะเผื่อมีอะไรพลาดขึ้นมาซอมบี้เนี่ยมันจะปุ้มเดียวฐานแตกได้ภายใน 5 วินาทีผมก็ต้องระวังในเรื่องของเลือดฐานนิดนึง ในช่วงเช้าของวันที่ 4 ก็เหมือนเดิมให้แนะนำว่าขึ้นฮอรวมตัวกันไปทำภารกิจในช่วงเช้าเพื่อเก็บในส่วนของตัวชิ้นส่วนประกอบอัปเกรดป้อมปืนนะผม พอทำการทำอัปเกรดภารกิจตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กระจายกันไปฟาร์มชิ้นส่วนป้อมปืนตามเมืองต่างเหมือนเดิมเมื่อมีเวลาเหลือ แล้วก็สำหรับคนที่ของเต็มครับผมตัวฐานของเราเนี่ยมันจะมีช่องเก็บของนะก็สามารถเข้าไปอัปเกรดหรือว่าเก็บของในส่วนของตัวอุปกรณ์อัปเกรดป้อมปืนได้นะในกรณีที่ช่องเต็ม ในช่วงของคืนที่ 4 อันนี้เนี่ยพลิงต้องบอกเลยว่าซอมบี้เนี่ยมันก็คล้ายๆคืนที่3ครับผมแต่สิ่งที่เปลี่ยนมาก็คือจะมีจำนวนปริมาณที่มากขึ้นและก็เพิ่ม HP ให้มากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของเทคนิคในการเล่นคืนที่ 4 ก็คือให้เราทำการอัปเกรดในส่วนของปืน sniper DLQ33 เนี่ยอย่างน้อยๆขึ้นสักเลเวล1ถึงเลเวล2ครับผมก็จะสามารถยิงพวกตัวบอสตัวใหญ่ได้ง่ายขึ้นนะผมพอฆ่าพวกบอสตัวใหญ่ตายเนี่ยบอกเลยว่าเพียงแค่นี้เนี่ยก็สามารถผ่านคืนที่ 4 ได้แบบ easy easy แล้วนะและนอกจากปืนหลักที่อัปเกรดเลยผมป้อมปืนปกติของเราเนี่ยตอนนี้เราก็ควรจะเริ่มขึ้น tier 3ให้ได้อย่างน้อย 3-4 ป้อมเลยนะเพราะถ้าเกิดว่าในช่วงวันที่ 5 เนี่ยถ้าไม่มี tier 3เนี่ยขึ้น 4 ป้อมเนี่ยอันนี้อาจจะเล่นยากสุดๆไปเลยนะและสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมนอกจากตัวบอสแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีตัวซอมบี้ที่มี skill โจมตีป้อมและป้อมจะเสียผมทำให้ป้อมไม่สามารถยิงได้ในจังหวะนั้นเนี่ยก็พยายามสังเกตป้อมดีๆด้วยนะบวกกับในช่วงคืนนี้จะเริ่มมีในส่วนของตัว Energy Storm มาโจมตีป้อมของเราทำให้ป้อมของเราเนี่ยเสียหายไม่สามารถโจมตีได้เป็นเวลาชั่วคราวอันนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ซอมบี้เนี่ยตีแป๊บเดียวเนี่ยป้อมแตกทันทีนะ โดยสำหรับการอัปเกรดปืน sniper ผมก็แน่นอนว่า DLQ3 เนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ชัวร์เนี่ยก็อัปเกรดในตอนช่วงเช้าของวันที่ 5 ไปเลยก็ได้นะ จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการเล่นมากขึ้น และถัดมาในช่วงเช้าของคืนที่ 5 อันนี้ก็จะเริ่มมีฮอเกิด 2 ตำแหน่งแล้วผมก็แนะนำว่าให้กระจายกันขึ้นฮอแล้วก็มาทำภารกิจในช่วงเช้าเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าใครที่มีปืนอัปเกรดเป็นเลเวล4เลเวล5เนี่ยก็บอกเลยว่าป้อมเนี่ยยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้ว หรือว่าทำภารกิจอื่นๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์ภารกิจได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่อัปเกรดป้อมปืนหรือปืนเลเวลสูงๆ และถ้าเหลือมีเวลาต่อเนี่ยก็แนะนำว่าพยายามเดินฟาร์มตามเมืองต่างๆเก็บชิ้นส่วนอัปเกรดเหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนขอชิ้นส่วนชิ้นไหนหรือว่าเราไม่มีชิ้นไหนเนี่ยก็ขอเพื่อนได้นะพยายามขึ้น tier ปืนให้ได้เป็นสีทองหรือว่า tier 4ให้ได้อย่างน้อยๆ 1-2 ป้อมในคืนนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเล่น gameplay ง่ายขึ้น และเข้าสู่ช่วงคืนสุดท้ายกับคืนที่ 5 คืนลุ้นระทึกครับผม คืนนี้เนี่ยจะเป็นคืนที่มีระยะเวลากลางคืนยาวนานที่สุดเพราะคืนอื่นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีต่อ1คืนแต่คืนนี้จะต้องใช้เวลา 4 นาทีครึ่งถึงเกือบๆ5 นาทีด้วยกันนะก็เรียกได้ว่าเป็นคืนวัดใจคืนสุดท้าย และสำหรับข้อแนะนำเพิ่มเติมในการเล่นคืนที่ 5 ผมถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นป้อมปืน tier 4เนี่ยอย่างน้อยๆ2-4 ป้อมแล้ว ก็บอกเลยว่าคืนนี้ก็จะเล่นสบายมากขึ้นแล้วผมแต่ต้องดูด้วยว่าพื้นของเราขึ้น tier 4ได้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าทุกคนขึ้น tier 4ได้เนี่ยก็บอกเลยว่าคืนนี้เนี่ย easy ครับผมปล่อยผ่านไปเลยได้ก็เลยนะ เพียงแค่เน้นในเรื่องของการยิงพวกตัวบอสใหญ่ๆเป็นหลักก็จะไม่มีปัญหาแล้ว และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย อย่าลืมอัปเกรดในส่วนของปืนหลักของเราด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดตอนนี้ตัวอย่างที่ลิงใช้ RPD หรือว่าปืน sniper DLQ3 เนี่ยพยายามอัปเกรดให้ได้เลเวลสูงๆในคืนสุดท้ายนี้เมื่อเงินเหลือนะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงบอสแล้วก็ยิงลูกกระจอกผ่านได้อย่างง่ายดาย โดยสำหรับข้อระวังเพิ่มเติมในการเล่นคืนสุดท้ายนี้ผมก็คือตัวแมงกะพรุนเนี่ยมันก็จะเกิดมามากขึ้นกว่าเดิม 2 เท่า และก็เกิดทุกทิศทางเรียกได้ว่าสีจุดชมพูเนี่ยอยู่จุดทุกจุดที่เราเนี่ยหันหน้าไปเลยก็ได้ ผมก็เป้าหมายแรกในการฆ่าเนี่ยก็คือเจ้าพวกแมงกะพรุนอันนี้นะแล้วก็ที่เหลือนะอันดับที่ 2 รองลงมาก็คือเจ้าพวกบอสนะผมก็ใช้ปืน sniper หรือว่าปืนยิงไกลๆเนี่ยค่อยๆฆ่าบอสไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราสามารถยื้อได้เมื่อไหร่ ก็จะเล่นสบายมากขึ้น และในช่วงเวลาประมาณ 2 นาทีสุดท้ายครับผมก่อนจบคืนนี้เนี่ยมันจะเกิดพายุ Energy Storm เนี่ยประมาณ 3-4 ครั้ง ก็พยายามสังเกตป้อมปืนของเราให้ดีว่าป้อมปืนของเราเนี่ยโดน Energy Storm โจมตีหรือเปล่า ก็สังเกตว่าถ้ามันมีตัวเฟืองขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้รีบทำการซ่อมป้อมปืนทันทีผม เพราะว่าป้อมปืนเนี่ยหยุดการโจมตีไปแค่ 4-5 วินาทีเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่านรกแตกทันทีครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ป้อมปืนไม่แข็งพอเนี่ยในช่วงนี้ป้อมปืนก็แทบจะละลายหายไปเลยนะถ้าเกิดว่าเราพลาดขึ้นมา และถ้าเกิดว่าใครที่สามารถทนทานอยู่ได้จนกระทั่งคืนที่ 5 และหมดเวลาเมื่อไหร่ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่านโหมดซอมบี้ในระดับ Nightmare เนี่ยได้แล้วนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าใครที่ผ่านแล้วอย่าลืมเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปชั่นนะว่ามันโหดแล้วก็ยากขนาดนั้นหรือเปล่า และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ
One comes around one today, they don't see things the same. Two up and two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two up and two out the door.